ป้าเจกับลุงฟ้าจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจะขึ้นไปด้านบนกันตอนนี้ลุงฟ้านำหน้าเราไปแล้วค่ะ
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเจสะใภ้อิตาลีอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าเจกับลุงฟ้าจะพาคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนไปชมปราสาท Saint-Germain ค่ะ โน่นค่ะทุกคนปราสาทอยู่ด้านบนค่ะ เรากำลังเลี้ยวเข้ามาเส้นทางที่จะไปตัวปราสาทแล้วนะคะ ต้องผ่านหมู่บ้านนี้ก่อนค่ะ ลุงฟ้าขับรถเลี้ยวมาตามหมู่บ้านนะคะ ทางหมู่บ้านนี้ก็คือหมู่บ้านชื่อเดียวกับปราสาทนะคะ คือหมู่บ้าน Saint-Germain ค่ะ นี่ค่ะ รถวิ่งเข้ามาแล้วปราสาทก็อยู่ด้านบนด้านหน้าเรานี่ค่ะ ตรงเชิงปราสาทเราจะเห็นโบสถ์นะคะ ในภาษาอิตาเลียน โบสถ์คือ chiesa ปราสาทคือคำว่า castello เชิงเขาแห่งนี้นะคะ สูงประมาณ 650 กว่าเมตรค่ะ ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเขตเทศบาลของเมืองเวเรสและสวินซาน
เดี๋ยววันนี้ป้าเจกับลุงฟ้าจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจะขึ้นไปด้านบนกันตอนนี้ลุงฟ้านำหน้าเราไปแล้วค่ะ ลมแรงมากเลย ดูสิคะผมป้าเจเหมือนนกเลยค่ะ <laughs> นะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ไปชมวิวด้านบนกันค่ะ ไปค่ะทุกคนไปกับลุงฟ้ากับป้าเจนะคะ
Ciao. Ciao a tutti. Andiamo su a fare un giro.
วิดีโอนี้ถ่ายทำเมื่อตอนหน้าหนาวนี่ค่ะ ปลายหน้าหนาวนี้แล้วกำลังจะเข้าหน้าร้อนป้าเจกับลุงฟ้ายังต้องใส่เสื้อสเวตเตอร์กันอยู่เลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเราขึ้นไปด้านบนกันนะคะ ตามทางเขามีไม้ให้เกาะค่ะ ป้าก็เลยค่อยๆเกาะขึ้นมานะคะ กลัวจะลื่นล้มค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลุงฟ้าอยู่ด้านบนค่ะทุกคนค่ะ
ลุงฟ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ลุงฟ้า
ลุงฟ้าเหนื่อยลุงฟ้าสบายสบาย
<laughs> ลุงฟ้าหัดพูดภาษาไทยว่าลุงฟ้าสบายๆไหนครับเหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อย
เป็นที่น่าเสียดายค่ะทุกคนเขาไม่ได้ให้เข้าไปด้านในค่ะ วันนี้เราก็เลยได้ชมแต่ด้านนอกกันไปก่อนนะคะ ป้าเจอยากจะเล่าประวัติโดยสังเขปของปราสาทนี้ให้กับคุณผู้ชมและเพื่อนๆได้รับทราบ ปราสาทสร้างขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 11-12 ค่ะ อย่างที่บอกว่าตั้งอยู่บนเชิงเขาสูงประมาณ 650 กว่าเมตรเนี่ย จะเป็นตำแหน่งที่ง่ายต่อการควบคุมและปกป้องหมู่บ้านที่เชิงเขา และหุบเขาออสตา เรายังสามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ ความน่าเกรงขามของปราสาทอยู่เลยใช่ไหมคะ ถึงแม้จะดูเก่าแก่ แต่ว่าก็ยังดูน่าเกรงขามอยู่เลยป้าว่าเนาะ มองจากด้านบนนี้วิวทิวทัศน์ที่มองลงไปทางหุบเขา จะเห็นหุบเขาด้านหน้านะคะทุกคนคะ มองได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ตรงหุบเขาและภูเขาด้านหน้านี้นะคะ เวลาที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยหิมะปกคลุมทั้งเขาเลยค่ะทุกคน เซเวนซาน เมืองเซเวนซานก็อยู่ด้านหน้านะคะ ที่ขาวๆเป็นกลุ่มๆหน้าค่ะ อยู่ในหุบออสตาป้าเจและลุงฟาขอขอบคุณคุณผู้ชมและเพื่อนๆที่ได้ขึ้นมาเที่ยวปราสาท Saint-Germain และดูวิวทิวทัศน์บนเขานี้ด้วยกันกับป้าและลุงนะคะ ป้าขอบคุณทุกๆแรงใจทุกๆการติดตามทุกคนที่มีให้กับป้าเจสะใภ้อิตาลีเสมอมา ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจไม่ได้หนีหายกันไปไหนนะคะ ดูแลและรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชื่นชมคลิปนี้ป้าฝากไลค์ฝากแชร์ให้ป้าเจสะใภ้อิตาลีด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ